นี่ได้ยินไหมนั่นผู้นำมิโกะคนใหม่ล่ะ
ว้าว แต่เธอดูเด็กมากเลยนะ นายคิดว่าเธอจะรับหน้าที่นี้ไหวไหม จำไว้นะ Kokomi ในฐานะผู้นำมิโกะคนปัจจุบันนั่นหมายถึงทุกคนได้มอบหน้าที่ดูแลเกาะวัทัสมิให้กับเธอแล้ว ฉันรู้ว่าภาระหน้าที่นี้ไม่เหมาะกับตัวเธอเลย แต่จากวันนี้ไป เธอต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อตอบสนองความคาดหวังของทุกคน
ที่เธอพูดก็ถูก ฉันน่ะไม่ถนัดเรื่องการบริหารบ้านเมืองเลย แต่สิ่งที่ฉันถนัดน่ะ คือการใช้ศิลปะแห่งการทหารที่มีคำว่าชัยชนะเป็นเป้าหมาย การบุกโจมตีศัตรูอย่างรุนแรง โดยให้ฝ่ายเราบาดเจ็บน้อยที่สุด ในการต่อสู้ครั้งนี้ หน่วยโกเบสและกอเกเซียจะเป็นตัวล่อ หากสถานการณ์เป็นไปในทางที่ดี เราจะใช้กลวิธีตีล้อม ซึ่งหน่วยซอสฟิตจะขนาบฆ่าศัตรูและเผาเสบียงของพวกมัน คุณสมบัติที่จะเป็นผู้นำของเกาะวัทัสมิ ไม่หรอก ฉันยังห่างไกลจากคำนั้นอีกมาก ในสนามรบ สถานการณ์เปลี่ยนตลอดเวลา แต่ก็ยังมีร่องรอยให้ติดตาม แต่นอกสนามรบ ใจคนเปลี่ยนแปลงได้นับร้อยพัน ฉันจะคาดเดาได้อย่างไรกันเล่า แวะมาพูดคุยกันที่ซังโกโนมิยะบ้างนะ ถ้ามีเวลานะนะ